อย่างนี้เลย
ไปงูน
อย่าไปไหนอย่าไปไหนมานี่
น้ำหวาน
ไปงูนเรียกเรียกมันไปงูนดิเรียกมันไปงูน
แหมกระดิกหางไง
น้ำหวานนะลูก
มันมันคงไปไม่ได้อะต้นเพราะว่ามันคงติดอ่ะ
มันตกใจมันตกใจ
เออเจอมีเอ้ยมีอันใหญ่นะต้น
ตัวใหญ่อะ
ใช้ใช้ใช้นี่ใช้สกับดิ
ฮะ
ใช้สกับ
ตัวเล็กตัวใหญ่
ก็ตัวพอสมควร
มันเห็นคนตรงนี้มันก็จะออกตรงนี้
พอพอทุบไปโป๊ะเจอพอดี
เหรอเออ
เห็น
พอมันเสียงมันค้างอยู่ไง
เห็นคนตรงนี้มันก็จะออกตรงนี้
ต้นเปิดหน้ากันยังไง
หมดแรงแล้วนี่ไม่เห่าไม่อะไร
เปิดหน้าก่อน
หมดแรง
ต้นต้นเปิดเปิดข้างหน้าเปิดเปิดเปิดข้างหน้า
พอมันไม่ได้น้ำไม่ได้อะไรไง
อืม
เผื่อ
มันคงเข้าไปแล้วกลับตัวไม่ได้อะ
เหมือนแมวเราอะนะ
เออเหมือนแมวที่เราไปเข้าจับ
เอ๊ะมันมันเข้าไปได้ไง
นี่นะนู่นรูนู้นทีแรกรูเล็กมันเคยเข้าไง
อ๋อ
แล้วมันคงกลับตัวไม่ได้อะมันเข้าไปลึกจัด
ลึกไป
เข้าไปสองตัวออกมาตัว
เผื่อเผื่อหน้าเลย
นี่หัวหรือหน้ามันเนี่ย
หางหาง ปักปักลงมา
ตัวไม่ไม่ใหญ่มาก
ถูกไหม
พอดีนะทุบไปเจอพอดี
เออ
เพราะแย่ไม้เหมือนจะโดนตัวมันละร้อง
มีฉาบเขามีฉาบมีฉาบ
มีมีกระเบื้องอีกชั้น
เขายังไงเขาทำบ้านฉาบไว้ไง
ฉาบฉาบ
บอกคงกลับตัวไม่ได้
ไม่ไม่ตัวก็ไม่เล็กเหมือนกันนะเนี่ย
ตัวใหญ่ดิตัวอย่างเงี้ยเนี่ย
อืม พุดเดิ้ลมั้ยเนี่ย
จะเป็นแม่เป็นแม่ได้แล้วอ่ะ
เป็นแม่
พุดเดิ้ลมั้ยเนี่ย
พุดเดิ้ลพุดเดิ้ล
ไอ้ชิสุ
ที่สุด
มันนอนตะแคงอยู่
กลับตัวไม่ได้
มันเป็นมันเป็น
เนี่ยเปิดอีกรูนะต้น
ต้นเปิดเปิดยาวเลย
เนี่ยเปิดนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้นให้มันสไลด์ออกไป
ให้มันพุดกระหลุดแล้วเนี่ย
ดีนะพอได้พอดีอ่ะ
ตัวอะไรเนาะตัวอะไรเนาะ ตัวอะไรวะน่ะ
หลุดแล้ว
มันขึ้นลงมาทางบน เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยังไม่ได้
สายต้องคุยสายลงมาหน่อย
อืม
คุยสายลงก่อน
เดี๋ยวเปิด
ต้นเปิดให้หมดเลยแล้วคุยสายลงดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้เสียทำช่องเดียว
อืม เริ่มแล้วล่ะ นั่นแหละเริ่มเอาออกแล้ว
เดี๋ยวมันก็สไลด์ลงมาอย่างเงี้ย เปิดให้หมดหน้าเลยหน้าอีกบล็อกอะ
นี่ก็ออกได้แล้วถ้ามันจะออก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยทรายเนี่ย
เอาซ้ายออก
เออ เอาละ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นน้ำหวาน
มันจะเอาหัวออก
มามานี่มาเร็วเอากลับหัวมา
หาหัวหาหัวกลับหัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
กลับหัวมันก็ทะลุออกได้แล้ว
เอาออกไปอีกเออต้นเอามาอีกนั่นแหละเดี๋ยวหลุดหลุดแล้วล่ะ
เพราะ หมามันขนเยอะ
ให้มันกลับมันนี่ก็ได้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำหวานเดี๋ยว
เอ้าปล่อยพวกนี้ออกมาเหรอพี่
ดึงมันแล้วก็ลูกดึงดึงหาง
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณปล่อยมันออกมา
มันผมไหมเนาะตายเต็ม
เปิดประตูเองได้มั้ง
นั่นละ
เปิดเองได้นะเมื่อกี้ผมก็ดูอยู่ติดอยู่
นั่นละหลุดละ
นี่น้ำหวาน
อะ
มางี้งี้
น้ำหวาน นี่มางี้เร็ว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 ออกมา
มางี้เร็ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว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 
มาเร็ว
ฮ่า
มาเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็วมารับเพื่อนเร็ว
มาแล้ว เออม
โอ้โ
โอ้โห
อืม
โอ้โหดีใจดีใจ
วัน โอ้โห
ดีใจกลับเข้าไปใหม่อีกนะ
โน่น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 
โอ้ยงงเลยงง โอ้แล้วรูเยอะใหญ่เลยทีนี้เข้าใหญ่เลยเนี่ย
เร็วเร็วเร็ว
เย็นต้องปิดแล้วแหละ
โอ้วิ่งตุ๊ดเลยเว้ย
นี่รูเยอะใหญ่เลย
เจ้าของเรียกวิ่งปุ๊ด
โอ้โห
เต็มเลย